โรงเรียนกวดวิชา เพาเวอร์เบรนส ก่อตั้งเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พ.ศ. 2551 เป็นโรงเรียนเอกชนนอกระบบประเภทโรงเรียนกวดวิชา สอนวิชาสามัญระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ได้รับอนุญาตให้จัดตั้งเมื่อวันที่ 2 เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2552 สถานที่ตั้งโรงเรียนเลขที่ 22/11 ถึง 12 ศูนย์การค้าวานิชพลาซ่า อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต รหัสไปรษณีย์ 83000 โทร 065 563 6495 โรงเรียนกวดวิชา Power Brains เป็นอาคารพาณิชย์ 4 ชั้น 2 คูหา มีพื้นที่ใช้สอยจำนวน 448 ตารางเมตร โดยห้องเรียนแต่ละห้องติดเครื่องปรับอากาศและห้องพัดลม เพื่อความสะดวกแก่นักเรียน มีห้องเรียนทั้งหมด 18 ห้องเรียน มีห้องน้ำอำนวยความสะดวกแก่นักเรียนทุกชั้นจำนวน 7 ห้อง บริการอาหารว่างและมีมุมพักผ่อนเป็นสวนหย่อมสำหรับนักเรียนและผู้ปกครอง หลักสูตรกวดวิชา คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ สังคม และจินตคณิต หลักสูตรสนทนาภาษาต่างประเทศ เพื่อการสื่อสารภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาฝรั่งเศส เพื่ออาชีพ ภาษาญี่ปุ่น หลักสูตรภาษาไทยสำหรับชาวต่างประเทศ โรงเรียนกวดวิชา Power Brains เป็นโรงเรียนกวดวิชาที่มีจุดประสงค์ชัดเจน เพื่อให้นักเรียนที่อยู่ในระบบโรงเรียนได้ใช้เป็นสถานที่ศึกษา ค้นคว้าเพิ่มเติมเนื้อหาที่ยังไม่เข้าใจ เพื่อเตรียมความพร้อมล่วงหน้าสำหรับการนำไปใช้ในห้องเรียน ให้เกิดความเข้าใจและมั่นใจยิ่งขึ้น เตรียมความพร้อมที่จะสอบแข่งขันในโครงการต่างๆ เพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น เพิ่มความรู้ทักษะและสามารถ นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เราจัดการเรียนการสอนเป็นกลุ่มเล็กๆ สอนสด เน้นการสอนตัวต่อตัวกับนักเรียน หวังผลลัพธ์นักเรียนที่มาเรียนกับเราดีขึ้นกว่าเดิม 100% นอกจากนั้นโรงเรียนกวดวิชา Power Brains ยังมีจุดประสงค์ให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีความมานะอดทน ส่งเสริมให้เยาวชนประชากรเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของครอบครัว สังคมและประเทศชาติ ผลสำเร็จชื่อเสียงในการจัดการศึกษา สามารถทำให้นักเรียนที่ไม่รักวิชาที่เรียนกลับมารักที่จะเรียนได้ สามารถทำให้นักเรียนที่ผลการเรียนรายวิชาที่ไม่เข้าใจมาเข้าใจดีกว่าเดิม สามารถทำให้นักเรียนสอบเข้าโครงการส่งเสริมความสามารถด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีในโรงเรียนที่มีชื่อเสียงได้ เนื่องจากเราได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองมาอย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลา 18 ปี เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาและยกระดับการเรียนการสอนเพื่ออนาคตที่ดีของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อรองรับการขยายตัวและความต้องการที่เพิ่มขึ้น โรงเรียนของเราได้เปิดสาขาใหม่ในอาคารพาณิชย์ 4 ชั้น 2 คูหา ซึ่งมีห้องเรียนที่ออกแบบมาเพื่อการเรียนรู้ที่เหมาะสม 12 ห้องเรียน เรามุ่งมั่นที่จะสร้างบรรยากาศที่ดี และสะดวกสบายสำหรับนักเรียนและผู้ปกครอง พร้อมทั้งพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับความต้องการในอนาคต เรามั่นใจว่าความสำเร็จของนักเรียนคือเป้าหมายสูงสุดของเรา และเราจะมุ่งมั่นทำงานเพื่อให้ทุกคนประสบความสำเร็จอย่างดีที่สุดครับ โรงเรียนกวดวิชา Power Brains โรงเรียนกวดวิชา Power Brain ก่อตั้งเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พ.ศ. 2551 เป็นโรงเรียนเอกชนนอกระบบประเภทโรงเรียนกวดวิชา สอนวิชาสามัญระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ได้รับอนุญาตให้จัดตั้งเมื่อวันที่ 2 เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2552 สถานที่ตั้งโรงเรียนเลขที่ 22/11 ถึง 12 ศูนย์การค้าวานิชพลาซ่า อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต รหัสไปรษณีย์ 83000 โทร 065 563 6495 โรงเรียนกวดวิชา Power Brains เป็นอาคารพาณิชย์ 4 ชั้น 2 คูหา มีพื้นที่ใช้สอยจำนวน 448 ตารางเมตร โดยห้องเรียนแต่ละห้องติดเครื่องปรับอากาศและห้องพัดลม เพื่อความสะดวกแก่นักเรียน มีห้องเรียนทั้งหมด 18 ห้องเรียน มีห้องน้ำอำนวยความสะดวกแก่นักเรียนทุกชั้นจำนวน 7 ห้อง บริการอาหารว่างและมีมุมพักผ่อนเป็นสวนหย่อมสำหรับนักเรียนและผู้ปกครอง หลักสูตรกวดวิชา คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ สังคม และจินตคณิต หลักสูตรสนทนาภาษาต่างประเทศ เพื่อการสื่อสารภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาฝรั่งเศส เพื่ออาชีพ ภาษาญี่ปุ่น หลักสูตรภาษาไทยสำหรับชาวต่างประเทศ โรงเรียนกวดวิชา Power Brains เป็นโรงเรียนกวดวิชาที่มีจุดประสงค์ชัดเจน เพื่อให้นักเรียนที่อยู่ในระบบโรงเรียนได้ใช้เป็นสถานที่ศึกษา ค้นคว้าเพิ่มเติมเนื้อหาที่ยังไม่เข้าใจ เพื่อเตรียมความพร้อมล่วงหน้าสำหรับการนำไปใช้ในห้องเรียน